มาจ้า มาจ้า มารับพรตรงนี้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อายุมั่นขวัญยืนค่ะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้พระเจ้าคุ้มครองนะคะ ขอให้มียอดปังๆ รวยๆ เฮงๆ กันทุกคนนะคะ ดันดันค่ะ ดันทุกบ้านค่ะ ดันให้ไปถึงจุดหมายปลายทางที่ทุกคนใฝ่ฝันนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมเป้าฮ่องกงนะคะ แมวนางฝักค่ะ ฝักให้ทุกคนมียอดปังๆ ไปถึงยอดชัยทุกๆ คนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับฟังรับชม ขอบคุณจริงๆ ค่ะ